อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็คนขับก็ ไปสอบสวนนะครับกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับประกัน ประกันก็เข้ามาดูแลเพราะว่าเรามีประกันรถชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็บริษัทที่เป็นผู้ดูแลในส่วนของคนขับรถนะครับก็จะไปดำเนินการในส่วนนั้น นะครับสำหรับผมก็ ให้ตัวแทนนะครับไปว่างหลีดแล้วก็ไปทำบุญกับเพิ่นแล้วมันเป็นอุบัติเหตุไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะทักทายกันเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินต่างๆค่ะต้นคลิปพี่น้องได้ยินเสียงของบอยศิริชัยผู้นำวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้องเพิ่นได้กล่าวแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวทันทีเสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อวานค่ะพี่น้องอุบัติเหตุเมื่อวานก็คือรถบัสของวงหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องชนกันกับมอเตอร์ไซค์ของคุณตาคุณยายนะคะซึ่งอยู่ที่บ้านเป็นเหตุการณ์เกิดที่บ้านนาทรายตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีคือวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้องคืนก่อนนั่นเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่วัดปากแซงนะคะพี่น้องค่ะทำการแสดงจนสอดแจ้งจังปางคือว่านั่นล่ะเนาะอยู่วัดปากแซงบัดตานีเพิ่นกะเดินทางกันต่อค่ะพี่น้องเพื่อที่จะมาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่บ้านนาทรายนะคะมาชนกันกับมอเตอร์ไซค์ของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งซึ่ง เพิ่นกะ ได้รับบาดเจ็บพี่น้องคุณตาคุณยายได้รับบาดเจ็บถูกนำโตส่งมาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในเวลาต่อมาพี่น้องคุณตามาเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะคุณยายปลอดภัยค่ะพี่น้องซึ่งเหตุการณ์ในเทื่อนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นคือว่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นความสูญเสียนะคะก็คือขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนำหลายๆคือว่านะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้บอยศิริชัยนะคะเพิ่นกะได้ได้กล่าวถึงได้กล่าวแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในเทื่อนี้นะคะเบื้องต้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ส่งตัวแทนไปวางพวงหรีดนะคะแล้วก็ไป ร่วมทำบุญเนาะแล้วก็ในส่วนของคนขับพี่น้องคนขับเพิ่นว่าก็ทุกอย่างก็ให้ปากคำก็คือทุกอย่างดำเนินขั้นตอนอ่าตามกฎหมายนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วก็ในส่วนรถปัตตานีในส่วนรถก็คือรถเพิ่นบ่ได้เสียหายมากมายพี่น้องกระจกแตกกระจกร้าวนะคะแต่ว่าในส่วนของรถก็มีประกันพี่น้องประกันชั้นหนึ่งค่ะในส่วนนี้ประกันก็เข้ามาดูแลนะคะใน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 เหตุการณ์เทื่อนี้นำนะคะเพราะว่ารถเพิ่นมีประกันชั้นหนึ่งค่ะพี่น้องกับประมาณนี้นะคะจากเหตุการณ์ที่ ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นความเป็นความสูญเสีย แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากบ่อยากได้ยินบ่อยากให้เกิดคือว่านั่นล่ะพี่น้องคะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในเทื่อนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายคือว่าเนาะ อ่าขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของคุณตาคุณยายนะคะ ที่สูญเสียคุณตาไปคือว่าเนาะจริงๆเมื่อวานนี้สาวน้ำยืนโพสต์โพสต์เว้าถึงเหตุการณ์เรื่องนี้เนาะแล้วก็มีหลายท่านมาแจ้งมาบอกว่าคุณตาจากไปแล้วจังซี่เนาะก็เลยว่าโอ้เนาะบ่น่าแบบบ่อยากให้เกิดขึ้นบ่ได้อยากได้ยินเลยนะนะพี่น้อง แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของคุณตาคุณยายได้หลายเด้อค่ะ ขอแสดงความเสียใจนำอีหลี แล้วก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางอ่าทางครอบครัวทางวงหมอลำใจเกินร้อยนำนะคะพี่น้องค่ะ คือถือว่าเป็นเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะพี่น้องเนาะอุบัติเหตุก็ส่งกำลังใจให้กันนะ พี่น้องคือกันค่ะ สามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายได้นะคะ กับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เหตุการณ์ต่างๆนี่ล่ะพี่น้องคะ บางเทื่อการใส่รถใส่ถนนพี่น้องระมัดระวังปานใดหรือว่าลางเทื่อเนาะยามมันสิเกิดนี่แบบ บ่บ่บ่ฮู้บ่มีสัญญาณเตือนอีหยังเลยเด้พี่น้องลางเทื่อขับไปซื่อๆเนี่ย เห็นว่าแบบสาวน้ำยืนน่ะเคยเจอเหตุการณ์แบบว่าจอดรถอยู่น่ะพี่น้อง รถพุ่งมาเลยนะพุ่งข้ามเลนมาทั้งๆที่เฮาจอดรถอยู่อยู่ริมถนนน่ะ อยู่ข้างทางน่ะพี่น้อง แบบนั้นก็ยังมาแต่ว่าก็ยังเป็นบุญเออ ที่เฮาบ่ได้รับบาดเจ็บอีหยังจังซี่เนาะก็ ก็แต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้รับบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเศร้าเนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องอุบัติเหตุเนาะพี่น้องก็บ่มีไผอยากเจออยากเห็นคือว่านั่นล่ะเนาะแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันไปคือว่านะคะพี่น้องส่วนมื้อคืนนะคะ วงหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ทำการแสดงอยู่ที่วัดพระเหลาเทพนิมิตรนะคะ อยู่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยคนหลายคักหลายแน่คือว่านะคะก็ถือว่าเพิ่นทำการแสดงแล้วเพิ่นก็เดินทางต่อพี่น้องมื้อนี้คิวการคิวงานของเพิ่นเดี๋ยวเด้อค่ะขอเบิ่งคิวงานของวงหมอลำใจเกินร้อยมื้อวานนี่สาวน้ำยืนก็เว้าอยู่นะแต่ว่าก็จำบ่ได้เดี๋ยวอันเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเบิ่งใหม่มื้อนี้อันกุมภาพันธ์มื้อนี้วันที่ วันนี้วันที่สาม มื้อนี้วันที่สามนะคะพี่น้อง เป็นงานนมัสการพระธาตุพระธาตุกู่จานนะคะพี่น้อง วันที่สามมื้อนี้เพิ่นไปทำการแสดงที่ อ่าที่งานนมัสการพระธาตุกู่จาน ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว ยโสธร อ๋อบ่ไกลกันปานใดตัวนี้พี่น้องค่ะ จากมื้อคืนเนาะ โอ้คิวงานเพิ่นถือว่าไล่ๆกันมาเลยพี่น้อง คิวงานเพิ่นจากปากแซงเนาะ มื้อก่อนนี่ปากแซง มื้อคืนนี่อยู่พนาอำนาจเจริญ ส่วนมื้อแลงนี่อยู่ที่คำเขื่อนแก้วยโสธรบ่ได้ไกลกันเลยนะคะพี่น้อง แล้ววันที่สี่วันที่สี่กุมภาพันธ์อยู่บ้านโคกกลาง โคกกลางลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เนาะกับเลื่อนไปทางนั้นเรื่อยๆ อยู่บุรีรัมย์วันที่ห้านี่อยู่วัดป่าอ่าศักดารามนะคะ กลับมาทางเสลภูมิร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องนี่คือคิวการคิวงานเพิ่นวันที่หกกับวัด เกสรวนาราม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แล้วก็วันที่เจ็ดอยู่วัดหงส์นะคะ วัดหงส์พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ประมาณนี้นะคะพี่น้อง เอาเว้าสู่ฟังประมาณคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่มื้อวานนี้เว้าไปครึ่งเดือน เรื่องคิวงานเพิ่นมื้อวานนี้เว้าไปครึ่งเดือน เพราะว่าคิวงานเพิ่นแน่นพี่น้องเต็มอยู่ค่ะกะกะเว้าอาฝากตอนพี่น้องไปนำเพื่อพี่น้องจะตามไปเป็นกำลังใจเนาะตามไปเบิงไปเป็นกำลังใจให้ทีมงาน วงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือว่านั่นล่ะเนาะเบิ่งแย่งเป็นแห้งใจกันต่อไปอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ